คุณอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Microsoft Copilot มาบ้าง ไม่ว่าจะจากสื่อ จากการพูดคุย หรือแม้แต่ในที่ทำงาน และคุณอาจจะสงสัยว่า Microsoft Copilot คืออะไร มาหาคำตอบกัน Microsoft Copilot คือผู้ช่วย AI ที่พร้อมช่วยเหลือคุณ ในกิจกรรมประจำวัน ช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น คิดไอเดียใหม่ๆ และทำให้งานต่างๆ ง่ายขึ้น Copilot เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ ที่ปรับตามความต้องการของคุณ ไม่ว่าจะร่างอีเมล เขียนโค้ดฟีเจอร์ใหม่ สร้างคอนเทนต์ หรือแม้แต่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Copilot ก็พร้อมช่วยเสมอ ด้วยความสามารถ AI ขั้นสูง Copilot ถูกออกแบบมาให้เข้าใจบริบท ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น Copilot ช่วยคุณสร้าง และแก้ไขเอกสารอีเมล และการนำเสนอต่างๆ ได้ แถมยังแนะนำการปรับปรุงเนื้อหา แก้ไขไวยากรณ์ และปรับให้การเขียนของคุณลื่นไหล ช่วยคุณประหยัดเวลาได้อีก อยากรู้เรื่องอะไรก็ถาม Copilot ได้เลย เหมือนมีสารานุกรมอยู่ใกล้มือ จะถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่เรื่องทั่วไป Copilot ก็พร้อมให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ต้องการความช่วยเหลือในการจัดการตารางเวลาประจำวัน หรือไอเดียในการเริ่มโครงการสร้างสรรค์ใหม่ๆ ใช่ไหม Copilot ช่วยคุณได้ Copilot ยังสามารถอธิบายไอเดีย หรือแนวคิดที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นศัพท์กฎหมาย คำศัพท์ทางการแพทย์ หรือรายละเอียดทางเทคนิค Copilot ก็สามารถทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น และที่ดีที่สุดน่ะเหรอ Microsoft Copilot พร้อมให้คุณใช้งานได้แล้ว วันนี้มาดูวิธีเริ่มต้นใช้งาน Copilot กัน ขั้นตอนแรกเปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณชอบขึ้นมา ให้พิมพ์ copilot.microsoft.com หรือหากคุณใช้ M365 ให้ไปที่ copilot.cloud.microsoft.com แล้วคลิก Enter ซึ่งจะนำคุณไปยังหน้าจอทำงานได้โดยตรง เพื่อให้คุณเริ่มต้นการเดินทางกับ Copilot ได้ทันที คุณยังสามารถเข้าถึง Copilot ผ่าน Bing ได้ด้วย ลองดูตามนี้ พิมพ์ bing.com ลงไปในแถบที่อยู่ หรือ address bar แล้วคลิก Enter เมื่อโหลดหน้าเว็บเสร็จแล้ว ให้มองหาไอคอน Copilot ซึ่งจะอยู่ใกล้กับแถบค้นหา คลิกที่ไอคอนไปยัง Copilot อีกวิธีหนึ่งในการเข้าใช้ Copilot คือ ผ่าน Microsoft Edge ให้เปิดเบราว์เซอร์ Edge ของคุณ เมื่อเปิดแล้วให้มองที่มุมขวาบนของหน้าต่างเบราว์เซอร์ เพื่อหาไอคอน Copilot คลิกที่ไอคอน เข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆของ Copilot ภายใน Edge ได้ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ Copilot ใน Edge ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการถามคำถามเกี่ยวกับเนื้อหาบนเว็บเพจ หรือขอให้ Copilot สรุปข้อมูลบนหน้าเว็บนั้นๆ Copilot ยังสามารถจัดระเบียบแท็บที่คุณเปิดไว้ เพื่อประสบการณ์การท่องเว็บที่ลื่นไหลมากขึ้น รวมถึงช่วยเปรียบเทียบสินค้าต่างๆ บนหน้าเว็บ เพื่อช่วยให้คุณเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด หากคุณสมัครสมาชิก Copilot Pro การเข้าถึง Copilot จะมีความสามารถมากกว่าฟีเจอร์พื้นฐาน เมื่อสมัครสมาชิกแบบ Pro คุณสามารถใช้ Copilot กับแอปพลิเคชัน Microsoft 365 ที่เลือกได้ และสัมผัสการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น ในช่วงเวลาที่มีการใช้งานสูง สำหรับธุรกิจ Copilot ยังรวมอยู่ในแพลตฟอร์มอย่าง Dynamics 365 ด้วย Copilot สามารถช่วยในเรื่องต่างๆ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การพัฒนาแอป และระบบอัตโนมัติสำหรับขั้นตอนการทำงาน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยมี Copilot อยู่เคียงข้างคุณ จินตนาการถึงสภาพแวดล้อมที่ขอบเขตของนวัตกรรม ถูกพัฒนากว้างไกลออกไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อมี Copilot คุณไม่เพียงแค่ทำงานให้เสร็จแต่กำหนดนิยามวิธีทำงานใหม่ ในการปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์